พรพรรณได้รับเลือกเข้าแคมเปญใหญ่ FIVB Equal เน้นความเท่าเทียม ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมือเซตอันดับหนึ่งของทัวร์นาเมนต์ได้รับเลือกเป็นตัวแทนเข้าร่วมแคมเปญ Equal Jersey ของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ซึ่งเป็นโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อตอกย้ำความสำคัญของความเท่าเทียมโดยไม่คำนึงถึงเพศความเชื่อหรือภูมิหลังทางเศรษฐกิจในกีฬาวอลเลย์บอล สำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการ Equal Jersey ดังนี้ หนึ่ง พรพรรณ เกิดปราชญ์ตำแหน่ง มือเซต ไทย สอง อีปราคาราคูดตำแหน่ง ตัวตบตรงข้ามหัวเสา ตุรกี สาม เฮลี่วอชิงตันตำแหน่ง ตัวบล็อกกลาง อเมริกา สี่ กาเบรียล่ากิมาเรสตำแหน่ง ตัวตบตรงข้ามหัวเสา บราซิล นอกจากตัวแทนนักกีฬาจะใส่ลงแข่งขันในรอบไฟนัลแล้วยังมีเด็ก สิบเจ็ด คนและโค้ชอีก สิบเจ็ด คนในแคมป์ที่ประเทศเนปาลที่จะเข้าร่วมโครงการเพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมการศึกษาการรวมกลุ่มและการเพิ่มขีดความสามารถขับเคลื่อนการเข้าถึงที่เท่าเทียมกันผ่านพลังของวอลเลย์บอลแคมเปญ Equal Jersey จัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วโดยปีแรกเป็นปิยนุชแป้นน้อยตัวรับอิสระของทีมชาติไทยที่ได้รับโอกาสนี้แต่เนื่องจากทีมวอลเลย์บอลสาวไทยไม่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกเนชั่นลีกทำให้แฟนลูกยางชาวไทยไม่มีโอกาสได้เห็นปิยนุชใส่ชุดแคมเปญนี้ลงสนาม สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยทีมอันดับ สิบสี่ ของโลกจะลงสนามพบกับเจ้าภาพตุรกีทีมอันดับ ห้า ของโลกในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้ายที่กรุงแองการาประเทศตุรกีค่ำวันนี้ สิบสี่ กรกฎาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่อง สามสิบเอ็ด